เดี๋ยวขอให้ท่านประธานยืนอยู่ตรงนี้สักครู่นะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆมีกระเช้า มีของเล็กๆน้อยๆที่มอบให้ท่านประธานนะคะ แทนความขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นช่อดอกไม้สำหรับครอบครัวท่านประธานนะคะ ขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครอบครัวท่านประธานหน่อยค่ะ ขอให้ท่านประธานนะคะ มีความสุขเหมือนอย่างที่เราได้รับความสุขของวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ่ายรูปแล้วค่ะ
ต้องโยนอย่างนี้ป่ะออย
ยัง จะเอาเมียใหม่แหละท่านประธาน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มีอีกนะคะ ท่านประธานยืนตรงนี้กับท่านรองประธานนะคะ
อ๋อมีอีกเหรอ
เดี๋ยวเอาช่างชาติมาก่อนเลยก็ได้ค่ะ ช่างชาติมอบกระเช้านะคะ ให้กับท่านประธานกับรองประธานค่ะ เชิญช่างชาติครับ ปรบเสียง ขอเสียงปรบมือให้กับช่างชาตินะคะ มอบกระเช้านะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นกระเช้าเล็กๆน้อยๆจากออยแล้วก็ปอนะคะ
ขอบคุณครับ รวยๆ รวยๆ
ต่อไปนะคะ เป็นช่างเล่นะคะ มอบกระเช้าเล็กๆน้อยๆให้กับท่านประธานและท่านรองประธานนะคะ ต่อไปจะเป็นไข่ทองคำนะคะ ที่เบ่งออกมาจากสรวงสวรรค์นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับรองประธานกับท่านประธานหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับโฟร์แมนที่เรา